ลูกทาที่มันสู้เดินบ้านเลยโยกลาหมดเดินบ้านเลย
แต่ตอนนี้เขาลุกได้ไหมคะ
ลุกได้อะไรได้
อ๋อลุกได้แล้วหลังจากมาไว้ที่วัด
ไปไว้ที่วัด
ไหใบนี้นะคะ เขาเอาไปเก็บไว้ประมาณกี่ปีหลวงพ่อ
โอ้ประมาณ10 กว่าปีได้อะ
อ๋อไปเก็บไว้เป็นของส่วนตัว10 กว่าปี
แล้วเขามาปรึกษาอาตมาเมียเขาก็เดินไม่ได้อะไรไม่ได้เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น
อ๋อเกิดเหตุใช่ไหม
อาตมาเลยบอกเขาว่าโยมมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างอาตมาไม่รู้เลยว่าเขามีของดีๆอยู่ในบ้านเนาะ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
โอ้ไหอาถรรพ์นะนี่ เนี่ยที่เขาบอกว่าอย่านำทรัพย์สินของ อะไรเนาะโบราณไปเป็นของส่วนตัว
มันเป็นสมบัติของชาติ
สมบัติของชาตินะคะเป็นสมบัติของชาติพอไปแล้วนะก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่คนจะเกิดอะไรในครอบครัวนะคะ ท่านผู้ชม
โยมมาบอกเมื่อวานเลยโยมมาบอกที่ว่า เมียคนนั้น
ตอนนั้นหลวงพ่อเห็นเลขอะไรนะ
เดินได้
เห็นเลขอะไรนะคะวันนั้น
วัน847
847
847 585แค่นี้เลย
ท่านผู้ชมคะ ก็ไหใบนี้นะคะก็เป็นไหอาถรรพ์นะคะซึ่งมี ท่านหนึ่งนะคะครอบครัวหนึ่งได้นำไหใบนี้ขุดพบเจอเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็นำไปเป็นสมบัติส่วนตัวค่ะไว้ในบ้านอยู่ๆก็ภรรยานะคะก็ป่วยมาตลอดแล้วก็ล่าสุดเดินไม่ได้ ได้นิมนต์หลวงพ่อไปที่บ้านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่ๆก็ลุกขึ้นได้ใช่ไหมคะวันที่หลวงพ่อไป แปลกมากเลยเนาะลุกขึ้น
เขาถวายปุ๊บแล้วอาตมาพุทธมนต์ให้เขาว่าไปอยู่กับอาตมาเด้อ
อ๋อ
ไปอยู่กับอาตมาอะไรแล้วแต่ไปอยู่กับอาตมาในวัด
ค่ะ
อาตมาบูชาเอง
ค่ะหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นได้
ลุกขึ้นได้แม่เขาก็ร้องไห้วันนั้น
อ๋อ
ร้องไห้เดินได้
ค่ะ พอ อีกวันหนึ่งก็ลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้ทุกวันนี้ก็เดินได้แล้วเพราะว่า
หลังจากนำมาไว้ที่วัด เดินได้ละ
เดินได้แล้วกินข้าวก็ได้อะไรทุกวัน
โอ้
มันแปลกๆอยู่
ท่านผู้ชมหากเห็นเลขอะไรนะคะก็เม้นบอกก็เป็นไห ใบแรกนะคะของบ้านขยองนะคะล่าสุด
ไม่ใช่เจ๊อย่างนี้นะ ลูกแกบวช ลูกแกบวชแล้วไปนอนที่บ้าน แกจุดธูปจุดเทียนถวาย จะนอนข้างล่างอย่างนี้แหละ มันไหม้
โอ้
ไหม้แล้วไหม้ขาโต๊ะโต๊ะขาโต๊ะล้ม
อ๋อก็เลยตกแตก
ตกแตกแต่วันนั้นแม่เขาก็เป็นมาตั้งแต่นั้นมาเป็นมาอย่างนั้นแหละ
อ๋อก็คือไหใบนี้ยังมีสภาพดี 100%
พระนั้นก็ตายไปอีก
อ๋อพระที่เป็นลูกก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียไปแล้ว
อ๋อลูกก็เสียชีวิตแม่ก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ้ไหอาถรรพ์
ถามแกว่าจะเอาอะไรกินทุกวันนี้ เลยแต่ ผัวเก่าแต่ก่อนน่ะนั่นได้นะก็แกถามแก
អូមានអានេះប្តីថ្មី
ถ้ามามีปัจจัยก่อนถ้ามามี สงสารแกแกอยู่กับผัวเมียเนาะ
នៅតែតា យាយ
เดิม ลุยอีกลุยสงบ จะจูห้องน้ำนะ
បាទ
ปัวจะจู โอ้หยับจริงๆทำนี่ยังทำมันเคยเนี่ย
បាទ
มันเคยไม่เห็นชัดหน้าเห็นชัดนี่มีจริง
បាទបាទ
เอาเบ็ดส่งดู
อ๋อแสดงว่ามีไหใบเล็กอยู่ข้างในอีกอ๋อแสดงว่าเขาเก็บสมบัติเนาะหลวงพ่อสมัยก่อน
นี่เป็น เบ็ดส่ง มีมันมี นั่นน่ะ ให้นั่นอยู่ข้างในเดี๋ยวอาตมาออกมา
ไหใบเล็กอยู่ข้างในนะ อ๋อมีไหใบเล็กอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ตุ้ยนี่នៅខាងក្នុង
อันนี้เขา
បាទ អូផ្សេង
ยกคืน
អូ
นี่ส่วนแรง
อันนี้เจอหลังวัด
បាទ
เอาไปไว้ที่บ้านหลานเขาร้องไห้ เรามาถวายวัด
แต่อันนี้อาจารย์เนาะ
เนี่ยจ้า เขาจะเสร็จ
เสร็จตึกนะ
นี่นะเป็นมิน
เสร็จอ๋อแต่
โอ้ยมีคนมาถูแป้งแล้วบอกหลวงพ่อ
พระเมื่อวานนี่
พระ
ไม่ออยกินดอก
เดี๋ยวจะลอกอย่าให้เขาถูให้เขาดูเฉยๆวัด
คุย ปรับเลยแบบแต่ระบอก หนูอย่างอีเว ตะเปรียมนะ
พระธาตุเสด็จอะไถ
อาตมา
นี่อันนี้ดอกเรื่อง
เห็นไหมที่หญิงสมัยก่อนเต็มเลยพอหลังๆมาไม่เหลือลอกหมด
เห็นหลวงพ่อเนี่ยแป้ง
โอ้อย่าให้ใครถูเดี๋ยวจะเสีย
จะบอก ก็บอกไม่ได้พระเหมือนกันเอ๊ะ
ถ้าเขาจะให้เขาให้เห็นเลยไม่ต้องดู
เดี๋ยวเขาว่าโอ้พระหวงอะไรนี่ว่า
เนาะเหมือนเราเห็นเลย
มันห่วงตีแบบใครแบบบอกคุยมอดบาน
เห็นบอมเดือนนี่ เคยเรื่อง
เคยเลยเคยคุณกี่
มาตัวน้องตัวเองดีอะไร เพื่อนนายจะคือคุณเองเดินมาตัวสองตัวตี เขาชอบอะไร
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเขาจะให้เขาให้เห็นเลยเนี่ยอย่างหญิงเห็นตอนนี้แหละ เดี๋ยวชี้ก่อน ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เห็นแล้วนะคะ6นะคะ6อะไรเนาะ ตัวนี้ไม่รู้เลขอะไรดูไม่ออก
นี่อันนี้ นี่อันนี้68นะ
68เหรอ
นี่ไงเลข8นะ
โอ้เลขดังอีก
ดังนั่นเลย
หลวงพ่อเลขดังอีก
อันนี้ 6อันนี้8นี่เห็นไหม 8เนี่ย68
68 68เต็มเต็ม
ឆ្នាំទៀតនេះប៉ុន្តែพรุ่งนี้ទុកប្រហែលទេទុកអូទីណាឆ្នាំលើថាទុកឡើង30ឆ្នាំស្ដីប្តីពឿនបែកបាក់គ្នាមក
เออช่วย
កូនចៅ
นี่ยังทะเบียนนี่มุ้ยเขียวทะเบียนอ่ะ มันก็สาเหตุไอ้มันเงือกตัวจับ นี่น้องชื่อพวกเขาเงือก
โอ้
ตัวตราตัวเพชรกับบัตรตัวเองกับบัตรธรรมดาเคยไอ้ได้มั้ยน่ะ
បាទแต่ทุกคนเคย
นี่ถ้าเขกทาเมียนเนี่ยพวกของโบราณไว้ในบ้านน่ะมีพวกไอ้
เขาถือเนาะหลวงพ่อเนาะ
เขาถือ ไม่ขึ้น มันเป็นอันเป็นไปด้วยนะเจ้าของ
จ้ะ
อันตราย เจ้าโรงพยาบาลถือรอนะ
បាទ
เจ็ดมาละเจ็ดมาละ เจ็ดมาละเจ็ดมาละ
แต่บลัยนี่ก็โอเค ស្ដីថាពុទ្ធឆង្ខបរិទ្ធ
พุทธสังฆปริต
បាទអានេះថាស្ដីកថារក្សារោគសម័យអូមស្រួលช่วงអូមស្រួលចំណាំ
ที่
ទៅសួតនេះឲ្យគិតស្ដាប់រងៃ ប៉ុន្តែគិតមិននេះទេសិតគិតឲ្យចំណាប់ហើយណាតែអានេះមួយនោះនៅខាងបៀតបៀតទៀងបៀតនេះសិតសួតខ្លាំងណោសិតក្នុងអនុរសសាហេតុឃើញនេះណាឈឺពោះឈឺអិចស្រេអត្រាសាវអីក៏រួមឃើញ
เจ้านี่
បាទនោះហើយធ្វើរួចយ៉ាងណាក៏រកសាហេតុឃើញលេងអាពុទ្ធឆង្ខបរិទ្ធនេះណោថាពុទ្ធឆង្ខបរិទ្ធនេះថារក្សារោគរាមួយអាទិត្យមួយអាទិត្យណោស្នេះលេងណូណូស្លេកើតដុលឈើប៉ុណ្ណេះចេញមកវិតពូកភ្លុញចេញមក
นี่
មកត្រួតមកស្នេះនេះមើលណោអឺឃើញ <laughs> ឃើញថាតនេះគេថាស្ដីនេះលាក់មកនេះតាគេថាតែនោះគេយូរច្រើនឡាទេតែជាងអូតេហា។